โดนไปอีกหนึ่ง ปิดกิจการไปอีกหนึ่ง ทมอดาซิตี้ บ่อนคาสิโนที่วันนี้นะครับทหารเรือได้ยิงถล่มเละไปอีกหนึ่งหลังนะครับเพราะเนื่องจากสืบทราบว่าไอ้ตรงทมอดาซิตี้ ตรงแถวบ้านหนองลีจังหวัดตากเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะคือศูนย์บัญชาการ ที่มันปล่อยโดรนแล้วมันเก็บโดรนไว้อยู่ตรงนั้น โดรนไปส่วนหนึ่งพังทั้งหลังเรียบร้อยนะครับตายหากันเกิดอยู่ตรงนั้น ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็ต้องขอขอบคุณกองทัพเรือด้วยโดยท่านผู้บัญชาการทหารเรือกราบขอบพระคุณท่านมากครับที่ได้กรุณา นะครับขจัดขยะบนโลกใบนี้ออกไปอีกหนึ่งตึกแต่ไอ้ตึกที่เหลือท่านก็อย่าเว้นไว้นะครับพยายามไปดูอะไรมันไม่มีก็ให้มันมีสักนิดหนึ่ง นะครับถึงแม้ว่าเป้าหมายแถวๆนั้นมันจะมีพลเรือนอยู่แต่ว่ากฎการปะทะของสหประชาชาติบอกว่า ถ้าที่ใดเป็นที่สั่งสมอาวุธเป็นที่กักเก็บกักอาวุธอะไรก็แล้วแต่แล้วมีอาวุธอยู่เป็นจำนวนมากให้ตีว่าพื้นที่ตรงนั้น เป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยเป็นพื้นที่ทางทหารสามารถทำลายได้โอ้โหนี่พอฟังแล้วเป็นไงทหารเรือบอกเข้าทางพวกเราเลยไปไงไป พวกเราทมอดาซิตี้ไม่ใช่บ่อนแล้วมันกลายเป็นที่ศูนย์บัญชาการการบังคับโดรนอยู่ตรงนั้น นะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้โดรนบินข้ามมาวันนี้ทหารเรือบ้านเราแวะไปเยี่ยมนะครับแวะคือพูดง่ายๆว่า ทหารเรือเราแวะไปที่คาสิโนนะครับแล้วก็ไปจัดการบึ้มบั้มสมันเรียบร้อยทมอดาซิตี้ ก็เท่ากับว่าเราทำลายกระเป๋ากระปุกเงินของไอ้ฮุนเซนไปฮุนเซนมันไม่กลัวคนมันตายนะ ฮุนเซนมันไม่กลัวคนมันตายแต่มันกลัวบ่อนคาสิโนจะพังเพราะไม่มีใครมาสร้างใหม่ และที่สำคัญไอ้คนที่สร้างเนี่ยแม่งมีพวกจีนเทาซะส่วนใหญ่ คนไทยก็มี ประเทศไทยเราเนี่ยบางทีมีนายพลบางคนไปสร้างบ่อนคาสิโนก็มีเขาออกมายอมรับแล้วว่าเขาสร้างจริง มันไม่ผิดกฎหมายถูกครับมันไม่ผิดกฎหมายก็สร้างไปไม่มีปัญหาครับสำหรับในบ่อนคาสิโนของนายพลท่านนั้นไม่มีปัญหาครับเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายไทยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ควรเอาไว้ เพราะว่าการเป็นคนไทยการเป็นคนพุทธนั้นมันเรื่องการพนันมันไม่ควรจะมีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะทำทั้งทีแม่ฝากสักนิดได้ไหมไอ้ที่เหลืออีก 4-5 ตึกตรงนั้นนะ 4-5 ตึกตรงนั้นเอาซะหน่อยนึงอย่าปล่อยว่างไว้นะครับเดี๋ยวไงมันจะไม่มีเพื่อนมันจะเหงาก็ทำลายมันซะให้หมด นะครับให้บริเวณนั้น มันไม่มีบ่อนคาสิโนอีกคนไทยแม่งจะได้ไม่ต้องไม่ไปเล่นนะครับคนไทยแม่งก็เป็นไงครับไม่ต้องขนเงินไปให้เขมรมันซื้ออาวุธมาฆ่าเราอีกในอนาคตข้างหน้าและไอ้พวกที่เล่นการพนันนี่นะ ไอ้พวกที่ไปบ่อนเนี่ยกูขอสาปแช่งแม่งเลยนะไอ้พวกที่ไปเล่นการพนันเนี่ยนะครับ ขอให้ครอบครัวแม่งวิบัติขอให้ครอบครัวแม่งชิบหายหมดคนในครอบครัวให้แม่งอายุสั้นนะจริงผมต้องแช่งแม่งอย่างนี้เลยนะฮะเพราะถือว่าเป็นคนไทยภาษาเหี้ยอะไรเล่นการพนันเล่นพอหอมปากหอมคอเล่นพอเป็นวิธีไม่ใช่ว่าตั้งใจจะไปเล่นและแม่งไปเสียเงินที่นั่นบางคนก็ผูกคอตายบางคนก็ฆ่าตัวตายบางคนก็โดนกระทืบตาย ขอให้พวกที่แม่งไปเล่นจงมีแต่ความชิบหายบังเกิดขึ้นในครอบครัวมีลูกผู้ชายก็ขอให้ไปเป็นแมงดามีลูกผู้หญิงก็ขอให้ไปเป็นโสเภณี ทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้แม่งชิบหายนะครับเพราะถือว่าอะไรฮะเพราะถือว่าแม่งเอาเงินไปสะสมให้เขมรไปซื้ออาวุธมาฆ่าเราเนี่ยดูดิฮะ ทุกวันนี้เขมรที่มันมีปัญญาต่อสู้กับเราอยู่ทุกวันนี้ก็เอาเงินพวกนี้ ไปซื้ออาวุธแล้วสุดท้ายก็มาทำลายคนไทยด้วยกันเอง นะครับฉะนั้นไอ้พวกที่เล่นการพนันจำคำสาปแช่งกูไว้นะฮะกูสวดมนต์ทุกวันนะ <laughs> กูสวดมนต์ทุกวัน นะครับก็กูแช่งเป็นผลนะกูจะบอกให้ แล้วก็นะครับวันนี้กองทัพเรือเราก็ทำหน้าที่ นะครับ2บทบาทเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขอบคุณผู้บัญชาการทหารเรือมากอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้วันนี้กองบัญชาการกองทัพอากาศ ได้ประกาศแผนออกมาอย่างไม่เป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องปราสาทพระวิหาร วันนี้เขมรได้ยื่นหนังสือร้องเรียนไปที่ยูเนสโกแล้วว่าประเทศไทยได้ทำลายปราสาทพระวิหาร นะครับผมจะบอกอย่างนี้นะครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับ ถ้าบึ้มได้บึ้มทิ้งแม่งเลยและฝากจะบอกนายกรัฐมนตรีด้วยถ้าไม่จำเป็นก็ลาออกจากยูเนสโกอย่าแคร์คำคน ถ้าเมื่อไหร่เราแคร์คำคนเมื่อนั้นเราจะเดินหน้าไม่ได้ เราจงรักษาอธิปไตยของเราไว้เราจงรักษาแผ่นดินอันเป็นที่รักยิ่งของเราไว้เราจงรักษาประเทศแผ่นดินในนี้เป็นแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราจึงต้องปกปักรักษาไว้เพราะบรรพบุรุษของพวกเรา ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระเจ้าแผ่นดินมาหลายยุคหลายสมัยถ้าเศษหินเศษปูนมันจะชิบหายไปเหมือนปราสาทตาควายวันนี้กองทัพอากาศถล่มเละเทะแล้วนะครับตายกันเป็นร้อยเลยในนั้น วันนี้ปราสาทพระวิหารก็เช่นเดียวกัน เรามีภาพถ่ายเรามีหลักฐานทางอากาศอยู่แล้วว่ามันไปซ่อนปืนใหญ่มันไปซุกรถ BM21 เอาไว้ มันพยายามทำทุกอย่างตอนนี้นะครับเราก็ทำลายมันซะไม่ต้องไปสนใจแท่งปูนนะฮะอย่าไปสนใจ ไอ้แท่งปูนส้นตีนในอดีตอย่าไปเอามันเราเอาปัจจุบันคือแผ่นดินของเราต้องอยู่ตรงนั้นเท่านั้นเองถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนก็มีนะครับ QR code ไม่ใช่ QR code แหมกูก็ติดเลย มีปุ่ม Super Thanks ซื้อได้นะครับทุกราคาแล้วแต่จะปรารถนานะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ